สามสิ่งนะครับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้นผอมลงและห่างไกลจากการติดเชื้อโรคระบาดนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ เมื่อคุณชมคลิปนี้จนจบเนี่ยคุณจะทราบเลยว่าคุณทำแค่ สาม อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเกิดโรคระบาดอีกกี่ครั้งนะครับ คุณก็จะปลอดภัยแล้วก็ความเสี่ยงต่ำจากการที่จะได้รับอันตรายจากเชื้อโรคเหล่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆจากหมอหนึ่งนะครับ หากคุณชมหมอหนึ่งจาก YouTube นะครับ คุณสามารถกดติดตามนะครับ กด subscribe จากด้านล่างได้เลยนะครับ และหากคุณชมหมอหนึ่งจาก Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากหมอหนึ่งไปนะครับ คราวนี้ย้อนกลับมาที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ว่า สาม สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้นผอมลง และไม่ต้องกังวลในการติดเชื้อโรคระบาดคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโลกของเราเนี่ยมักจะมีโรคระบาดเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยทุกๆ สิบ ปีเลยนะครับ อย่าง สิบ ปีที่แล้วก็มีไข้หวัดใหญ่ มีไข้หวัดนกมีอะไรต่อมาเรื่อยๆเลย จนถึงตอนนี้ที่มีโควิด สิบเก้า และเนื่องจากว่ามันเป็นโรคระบาด ทุกคนจึงมีความเสี่ยงมากๆที่จะติดเชื้อนะครับ แต่คุณสามารถดูแลตัวเองได้ง่าย ๆเลยนะครับ ซึ่งหากคุณสังเกตจากข่าวคุณจะทราบว่าคนที่ติดเชื้อแล้วมักจะมีอาการรุนแรงเนี่ยมักจะไม่ได้เลือกอายุแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่าในคนสูงอายุภูมิคุ้มกันเขาจะต่ำลงก็จริงเขาเลยติดเชื้อง่าย แต่จากข่าวที่เห็นปัจจุบันเนี่ยคนที่อายุน้อยๆก็ติดเชื้อได้เหมือนกัน เพราะภูมิคุ้มกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อายุอย่างเดียว และคนที่มักจะมีอาการรุนแรงจากการติดเชื้อเนี่ยมักจะเป็นคนที่อ้วน มักจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวานความดันนะครับ ไขมันเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบ ทั้งหมดนี้เนี่ยดูแล้วอาจจะดูปัจจัยเสี่ยงเยอะนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุหลักแค่สาเหตุเดียวเท่านั้นเลย ซึ่งก็คือร่างกายของคุณเนี่ยได้รับสารอาหารที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง และเกิดการอักเสบในร่างกายค่อนข้างเยอะ โดยหากให้หมอหนึ่งอธิบายง่ายๆนะครับ ก่อนที่คุณจะเป็นความดันเป็นเบาหวานเนี่ยร่างกายของคุณเนี่ยมักจะมีการสะสมไขมันเกิดขึ้นมาก่อน พูดง่ายๆก็คือจริงๆแล้วการที่คุณเริ่มอ้วนขึ้นหรือมีไขมันสะสม มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณเกิดโรคต่างๆตามมา ซึ่งทั้งคนที่เป็นความดัน เป็นเบาหวาน เป็นโรคไตทั้งหลายเนี่ยภูมิคุ้มกันของเขาจะต่ำลงอยู่แล้ว ดังนั้นหากคุณจะแก้คุณต้องแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุของการที่จะเป็นโรคความดันเบาหวานไขมันโรคไตโรคเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจต่างๆ เกิดจากการที่คุณมีการสะสมไขมันหรืออ้วนขึ้น ดังนั้นคุณก็ต้องแก้สาเหตุคือไปแก้ความอ้วนของคุณนะครับ คราวนี้แล้วสาเหตุที่ทำให้คุณอ้วนคืออะไร ถ้าบางคนเข้าใจผิดแล้วเข้าใจว่าสาเหตุที่ทำให้อ้วนคือการที่กินเยอะๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย คุณก็จะไปแก้ด้วยการกินให้น้อยแล้วออกกำลังกายให้หนัก ซึ่งหลายคนเคยทำแล้วแล้วมันไม่เห็นผลนะครับ ดังนั้นคุณต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสาเหตุของการอ้วนขึ้นคืออะไร คุณจะได้สุขภาพดีขึ้นภูมิคุ้มกันดีขึ้น คราวนี้ย้อนกลับมาดูร่างกายของคุณนะครับ ร่างกายของคุณจะใช้พลังงานจากแค่สองแหล่งเท่านั้น คือใช้จากน้ำตาลกับใช้จากไขมัน ถ้าคุณทานอะไรเข้าไปแล้วย่อยเป็นน้ำตาลร่างกายของคุณจะใช้พลังงานจากน้ำตาลเหล่านั้นก่อน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเครื่องดื่มต่างๆหรือว่าอาหารต่างๆเนี่ยมีน้ำตาลผสมอยู่ในนั้นเนี่ยเยอะมากการที่คุณได้รับน้ำตาลมากกว่าที่ร่างกายของคุณเนี่ยจะสามารถกำจัดได้เอาไปใช้ได้เนี่ยมันจะทำให้เกิดผลสองอย่างข้อที่หนึ่งคือน้ำตาลที่ใช้ไม่หมดจะถูกเปลี่ยนไปสะสมเป็นพลังงานสะสมซึ่งพูดง่ายๆก็คือจะสะสมในรูปของไขมันสะสมเป็นส่วนใหญ่ไปอยู่ตามตับไตไส้พุงของคุณทำให้คุณอ้วนขึ้นไปเกาะอยู่ตามปอดของคุณทำให้ปอดของคุณเนี่ยขยายได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยนะครับว่าคนที่อ้วนทำไมถึงรู้สึกว่าหายใจแล้วเหนื่อยง่ายๆเพราะว่าในอวัยวะภายในของคุณเนี่ยมันมีไขมันเนี่ยอุดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับและนอกจากการที่ทานน้ำตาลจะทำให้คุณอ้วนขึ้นแล้วการทานน้ำตาลที่มากกว่าปกติจะทำให้หลอดเลือดของคุณนั้นอักเสบซึ่งแน่นอนครับคุณลองสังเกตได้เลยว่าคนที่ทานน้ำตาลคนที่อ้วนขึ้นเนี่ยมักจะดูแก่กว่าวัยที่ควรจะเป็นนะครับด้วยเหตุผลคืออะไรด้วยเหตุผลว่าเซลล์ของเขาเนี่ยเกิดการอักเสบดังนั้นหากคุณอยากจะผอมลงไม่ใช่คุณจะไปโฟกัสที่เฮ้ยฉันต้องกินให้น้อยออกกำลังกายให้หนักเพราะนั่นไม่ใช่สาเหตุแต่สาเหตุเกิดจากการที่คุณเนี่ยใช้พลังงานจากน้ำตาลเป็นหลักนั่นเองดังนั้นเพื่อให้ภูมิต้านทานคุณดีขึ้นคุณต้องแก้ที่สาเหตุเลยนะคือเริ่มลดน้ำตาลก่อนดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะทำได้เพื่อให้สุขภาพคุณดีขึ้นแล้วทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงพอที่จะต่อต้านกับเชื้อโรคได้คุณควรจะต้องลดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลให้ได้ซึ่งนี่เป็นสิ่งดีๆที่คุณจะทำให้ภูมิต้านทานของคุณดีขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งอาหารเสริมเลยนะครับลดน้ำตาลให้ได้ก่อนนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับและอาหารที่มีแป้งเยอะที่มันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ทั้งหลายก็ต้องลดด้วยเช่นข้าวเส้นขนมปังนะครับผักหัวต่างๆผลไม้ต่างๆพวกนี้ลดปริมาณลงเพราะมันสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้และเมื่อคุณลดการใช้น้ำตาลในร่างกายได้คุณจะสลับไปใช้ไขมันได้สิ่งที่คุณจะได้ข้อที่หนึ่งเพื่อคุณใช้ไขมันสะสมคุณจะผอมลงถูกไหมการหายใจอะไรคุณจะดีขึ้นนะครับข้อที่สองร่างกายของคุณจะอักเสบน้อยลงภูมิต้านทานคุณก็จะดีขึ้นเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากเลยดังนั้นข้อที่หนึ่งลดน้ำตาลและอาหารแต่ละอย่างที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้นะครับให้ลดปริมาณลง ข้อที่สองนะครับเนื่องจากว่าคนที่อ้วนมักจะมีโรคประจำตัวต่างๆตามมาและทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำถูกไหมซึ่งสาเหตุของความอ้วนก็เกิดจากการที่เราทานน้ำตาลเยอะและทานตลอดเวลาดังนั้นข้อที่สองที่คุณทำได้คือคุณต้องลดการทานจุกจิกลงในช่วงที่คุณมีการหยุดทานร่างกายของคุณจะได้พักและลดการอักเสบเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทานคุณก็จะได้น้ำตาลเข้าร่างกายเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเรามักจะกินอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตหรือเป็นแป้งเป็นหลักดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณควรทำก็คือต้องลดการทานจุกจิกลงและมีช่วงเวลาของการหยุดทานให้มากขึ้น หลายๆคนนะครับก็จะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเรียกว่า ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting ซึ่งใครที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยไม่เป็นไรนะครับแต่ให้คุณเข้าใจว่ามันมีช่วงของการหยุดทานมากขึ้นเมื่อไหร่ร่างกายของคุณจะอักเสบน้อยลงและภูมิต้านทานคุณก็จะดีขึ้นมันมีงานวิจัยรองรับนะครับตรงนี้ดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเริ่มฝึกแล้วนะหมอหนึ่งเคยพูดไปในหลายๆคลิปเลยนะครับว่าถ้าคุณตื่นมาเริ่มทานแปดโมงเช้าคุณอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่ห่างบ้างไม่กินจุกจิกตลอดเวลาและคุณจะต้องหยุดทานภายในสิบสองชั่วโมงเช่นกินแปดโมงเช้ามื้อแรกต้องหยุดทานภายในสองทุ่มถ้าคุณหยุดทานก่อนสองทุ่มได้ร่างกายคุณก็จะได้กำไรเพราะถ้าคุณเริ่มทานแปดโมงหยุดทานสองทุ่มหมายความว่าคุณยังมีเวลาอีกสิบสองชั่วโมงให้ร่างกายได้พักถูกไหมให้ร่างกายได้ลดการอักเสบลงให้ภูมิต้านทานคุณดีขึ้นนะครับดังนั้นถ้าคุณสามารถหยุดทานได้มากกว่าสิบสองชั่วโมงร่างกายคุณก็จะได้กำไรตรงนี้มากขึ้นไปอีกโดยที่ไม่ต้องใช้อาหารเสริมเลยนะครับและข้อที่สามเมื่อคุณทำข้อหนึ่งกับข้อสองสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ร่างกายของคุณจะใช้น้ำตาลน้อยลงแล้วก็สลับไปใช้ไขมันมากขึ้นแน่นอนว่าพอคุณผอมลงภูมิต้านทานคุณก็จะดีขึ้นการหายใจคุณก็จะดีขึ้นนะครับและข้อที่สามที่คุณสามารถทำได้ก็คือคุณจะไปออกกำลังกายสังเกตนะหลายๆคนที่พยายามอยากจะผอมนะครับไปออกกำลังกายหนักตั้งแต่แรกมันไม่ได้ประโยชน์เลยมันไม่ผอมลงเลยสุขภาพดีขึ้นแต่ไม่ได้ผอมลงเลยหายใจก็เหนื่อยเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่คุณออกกำลังกายทุกนาทีเลยคุณใช้แต่น้ำตาลที่คุณทานเข้าไปเป็นหลักคุณไม่ได้เอาไขมันเก่าออกมาใช้นะครับดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนข้อหนึ่งกับข้อสองให้ได้ก่อนแล้วการออกกำลังกายของคุณแม้จะเป็นวันละแค่สิบหรือสิบห้านาทีเนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณผอมลงได้อย่างง่ายๆเพราะมันเอาไขมันเก่าที่สะสมไว้มาใช้แล้วภูมิต้านทานของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องใช้อาหารเสริมเลยแม้แต่นิดเดียวดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะทำได้ตอนนี้นะครับก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีจากการทานที่ถูกหลักนะครับลดน้ำตาลลงร่างกายจะอักเสบน้อยลงสลับไปใช้ไขมันได้มากขึ้นพอคุณผอมลงโรคประจำตัวของหลายๆคนที่เป็นอยู่ก็จะดีขึ้นความดันลดลงเบาหวานดีขึ้นและเมื่อโรคประจำตัวคุณดีขึ้นภูมิต้านทานคุณก็จะดีขึ้นด้วยตามลำดับโลกของเราเนี่ยเกิดโรคระบาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดต่อทางทางเดินหายใจหรือว่าเป็นการติดต่อทางการทานนะครับมันมีแบบนี้ทุกๆ ห้าถึงสิบ ปีเลยดังนั้นสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือดูแลสุขภาพของตัวเองวันนี้ให้ดีนะครับลองนำเทคนิคสามขั้นตอนของหมอหนึ่งไปปรับใช้ดูนะครับหรือใครอยากจะตั้งใจลดน้ำหนักจริงๆได้แรงบันดาลใจจากการชมคลิปนี้นะครับหากคุณชมจาก YouTube สามารถไปชมคลิปสามขั้นตอนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตได้นะครับที่อยู่ที่คลิปแนะนำของเพจนะครับส่วนถ้าคุณเนี่ยชมหมอหนึ่งจาก Facebook คุณสามารถชมคลิปสามขั้นตอนลดไขมันฟิตหุ่นครั้งสุดท้ายในชีวิตได้นะครับจากคลิปที่ปักหมุดอยู่บนสุดของเพจเลยนะครับมีคนได้ชมอยู่เยอะมากและหลังจากเอาไปทำเนี่ยก็เกิดความเปลี่ยนแปลงดังนั้นนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับแท็กคนที่คุณรักมาฟังคลิปนี้เผื่อเขาจะได้แรงบันดาลใจว่า จริงๆ สามารถเริ่มดูแลสุขภาพได้วันนี้ แล้วพอคุณเข้าใจหลักการจริงๆ แล้วคุณจะรู้เลยว่าทั้งหมดมันไม่ได้ยาก และไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมเลยด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ แท็กคนที่คุณรักมาชมคลิปนี้ แล้วก็เริ่มลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันนะครับ ลองเอาเทคนิคในวันนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ